ไปไปเล่นไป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 เล่นกับพี่ฟู่ไป วันนี้นะคะ ตอนเย็นแล้วนะคะ ที่โรงเรียนนักเรียนเลิกเรียนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวน ต้นไม้ มาปล่อยสองแสบ ออกมาเล่น ดูเล่นดู มู่หยาง นี่นะคะมู่หยาง อันนี้ฟูฟู ไม่รู้หาอะไรอยู่ ฟูฟู อ่ะ โอ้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 ชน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 ลูก เราจะพาไปนั่งอยู่ศาลานะคะศาลาตรงนี้ มาลูกมา มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโฟโฟ หยาง มู่หยาง มู่หยางมานี่มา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  มาเร็วลูกมา เออเอาเอาเอา เจ็บไหมล่ะน่ะ ดูซิได้อะไร จ้าเอ อันนี้เด็กๆในวัยสามเดือนนะคะ ฟู่ฟู่ สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะที่ สามเดือนแล้ว สามเดือนกว่าแล้วแหละ มู่หยางเนี่ยสิ้นเดือนก็จะสามเดือนแล้วนะคะเนี่ยสีขาว เก่งชอบมุด มาแล้วลูกมา มาเอามามา มา โอ้ มู่หยางก็จะตัวใหญ่หน่อยนะคะชอบรังแกพี่ เวียนหัวละ ก็จะเดินไป ไปที่ศาลาค่ะ ได้อะไรกินหรอ ไม่ได้อะไรได้ใบไม้ โอ้ย อันนี้คือสภาพศาลา ศาลาโรงเรียนนะคะดูสภาพ ก็จะเก่าๆหน่อย นะคะตามสภาพไป นี่เด็กน้อยสองตัว มาเร็วมา เวลาน้องย่ายอะไรนะคะคาบ ฟูฟูก็จะคอยจ้องนะคะจะแยก เอามาฝั่งนี้กันจะได้เห็น ไหนดูซิได้อะไรลูกมา มู่หยาง ดูนะครับ ฟู่ฟู่จอมแย่งเลยก็จะวิ่งไล่กัน ไปดูละ ชนชนชน ดูเด็ก alert นะคะดูเด็ก alert ดูโอ้เด็กอ้วน alert ตัวนี้ไม่ค่อยได้เดินตามเท่าไหร่นะคะเพราะเหนื่อย อ่าแทะใบไม้เหรอ เจออะไรเอ่ยเจออะไร ฮะ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มจะผลัดขนแล้วนะคะโดยเฉพาะฟู่ฟู่เนี่ย ขนก็จะเริ่มร่วงแล้วนะคะผลัดขนละ มู่หยางก็ร่วงนะคะเพราะมู่หยางขนเยอะกว่าฟู่ฟู่นะคะขนจะหนากว่า เวลาที่เราหวีขนหรืออะไรนะคะนี่เห็นไหม มู่หยางเนี่ยขนแต่ว่าขนก็จะไม่ค่อยหลุดติดมือเท่าไหร่ ได้อะไรกินหรอ ก็จะหาลูกไม้หาลูกอะไรไป ตามภาษาม้าเด็กน้อยฟูฟู ดูหน้ามู่หยางเป็นลิงละอ่ะให้ดูหน้าหน่อย ให้ดูหน้าหน่อย นี่นี่ให้ดูหน้าหน่อย มู่หยาง ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนนะคะ จะไปเล่นตรงโน้นดีกว่ามาลูกมา มาตรงนี้มีหญ้าเยอะมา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  มาแล้ว มาลูกมาโฟะโฟะพาน้องมา โฟะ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 มาเร็วเร็วเร็ว เร็วลูกเร็ว พาน้องมา โอ้ ไปลูกไป ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากระดาษมาแล้ว มาแล้ว นี่นะคะตรงพื้นที่ตรงนี้ที่เราจะพาเด็กๆมาเล่นกัน มันมีหญ้าเยอะนะคะ ไหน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 มามีดูก่อนได้อะไรโป๊ะโป๊ะมา ขอหน่อยขอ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 โอ้ยได้กระดาษทิชชู่อีกแล้ว เดี๋ยวใส่ขยะก่อน เอามาเนี่ย มาลูกมามา ไม่ไปโอ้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  เอาผีหลอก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 ไปไหนนะ มาลงมา น่าจะหิวน้ำแล้วนะคะดู เพราะเมื่อวานเรามาวิ่งเล่นตรงนั้นคือ จะมีน้ำนะคะเขาก็จะได้กลิ่นได้กลิ่นน้ำเลยอาจจะ มาลงมาลงมาเร็ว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 ผีหลอกเร็ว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  เร็วฟูเร็วพาน้องลงมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ อะไรลูกร้อนแล้วยัง วันนี้ไม่ได้ถือถ้วยน้ำไม่ได้ถือน้ำมาด้วย แล้วค่อยกลับไปกินที่บ้าน ไป ออกกำลังกายก่อน มาลูกมามาทางนี้มา มาแล้ว มาเร็วๆ ปิง ไป มาเลยลูกมา โน่นนะคะก็จะเป็นทางเดินไป ไปเดินไป เดินไปเดินไป ถ้าเราไม่เดินนะคะเขาก็จะไม่ค่อยไปไกลจากเราเท่าไหร่ เขาจะวนอยู่แถวๆนี้นะคะเพราะว่าไม่กล้าเดินไป นั่งตัวนี้ก็จะนั่งนะคะถ้าเราหยุดนิ่งนะคะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยไกล ตัวเจ้าของสักเท่าไหร่ มาแล้วมามานี้นี่นี่นี่ มา ไป ถ้าเราเดินนะคะเขาก็จะวิ่ง นำหน้าบ้างไม่นำหน้าบ้างแต่ถ้าเราหยุด เขาก็จะหยุดนะคะรอฟังคำสั่ง ว่าเราจะให้เดินไปไหม มานี่มา มามาไม่เอานะไม่เอานะพอแล้ว แต่น้องก็จะ ดื้อๆนะคะมึนๆหน่อยช่างสำรวจนะคะได้กลิ่นตัวอื่นนี่ ชอบดมหากลิ่นตัวอื่นนะคะเพราะว่าช่วงนี้ หมาที่โรงเรียนมีตัวเมียตัวหนึ่ง เสียมตาลนะคะ เป็นฮีท ตัวผู้ก็จะเยอะหน่อยที่โรงเรียน เวลาที่สองตัวนี้วิ่งนะคะฉี่เอ่อก็จะได้กลิ่นฉี่นะคะของตัวผู้ ที่มาตามติดตัวเมียที่เป็นฮีท อ่านี้นอนเล่นละดินเย็นนะคะเมื่อคืนฝนตก เย็นไหม มันเย็นไหมลูก แล้วใครเช็ดตัวให้หนูมันเปื้อนเนี่ย อันนี้ยังหลงนะคะ ยังไม่ชินกับพื้นที่แถวนี้นะคะ ปกติเราจะวิ่งในถนน จะเล่นในถนนนะคะนะถนนตรงนั้นนะคะ ตรงสนามวอลเลย์ วันนี้มานี่นะคะ ปกติถ้าเหนื่อยเนี่ยก็จะวิ่งกลับบ้านเลย นู่นนะคะ หมาเจ้าถิ่นอยู่นู่น นู่นนะคะ อยู่ไหนเอ่ย กลับบ้านแล้วยัง กลับบ้านแล้วยัง กลับบ้านยัง มาแล้ว เออเอาเล่นก่อนก็ได้ เห็นไหมมู่หยางก็ชอบรังแกพี่มากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยตัวเขาใหญ่ด้วย เพื่อนเล่น เพื่อนเล่น เพื่อนเล่นสองตัวมาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่เหมียวน้อยนะคะ นั้นเป็นน้องเชฟ มาลูกมา มา มาแล้ว มู่หยาง หยาง กูมู่หยางมาแล้ว อันนี้นะคะ ชื่อมู่หยางก็จริงนะคะ แต่ว่าบางทีก็จะเรียกกูมู่หยาง เรียกมู่หยางกูบ้างนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกจะเรียก แต่นี่ฟู่ฟู่ สองพยางค์ตายตัว ชอบฉี่เก่ง โอ้ย ชน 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 มาเร็วลูกมา มาแล้ว มาไหม มา โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆสองตัวกลับบ้านก่อนนะคะ พอดี น่าจะหิวน้ำแล้วล่ะ